ป้าป้าวิดีโอดิ
นี่ไงถ่ายวิดีโออยู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไม่ทำแม่ดู
ถามแม่ดู
สวัสดีครับ วันนี้พอดีเรามีโอกาสได้มาเที่ยว
ใช่เหรอเขาค้อเหรอ
ภาคเหนือนะครับ ทั้งหมด เจ็ดวันนะครับ ก็เลยจะมาลองรีวิวดูนะครับ ตอนแรกที่แรกที่เรามานี่คือน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับจังหวัด
ตอนนี้อยู่ในน้ำตกแจ้ซ้อน
ลำปางนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
ขอกินไอติมได้นะคะ มาม่าขอกินไอติมได้นะคะ ไอ้เนี่ย ขอเปิดด้วย
เลือกเลย
ไอ้ มันเปิดตรงนี้
อืม
เรามีห้องเล่นเกมปะ เฮ้ยมีเหรอ ห้องเล่นเกม
<laughs> มาน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับพี่ พี่ครับ
ตกแก้พอลูกจะเอาห้องเล่นเกม
<laughs> นี่
อร่อยมากนะ
ซึ่งถ้าให้เล่าบรรยากาศตรงนี้นะครับ ที่เป็นน้ำพุที่เขามาแช่ ไข่กันนะครับ ก็จะมีกลิ่นกำมะถันที่รุนแรงมาก
นี่ผมจะทนไม่ได้เลยครับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
จะหัวร้อนตาย
<laughs> ซึ่งจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นตด <laughs> ประมาณนั้นครับ
ไปทีนี้มาเลยของมาลูกไปตะกร้าไปยัง ไปพี่จี
เออ น่ารักดี อ่า
ไป เข้าห้อง
<laughs>
แล้วไข่เราอ่ะ
ไข่เราเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอา แต่ก็เดินไปเอาให้ก็ได้ โอเคป่ะ
โอเค
ไม่ต้อง
อันนี้เรามาทำอะไรครับบีจี
มาไหนคะ มาแช่
มาแช่ ว้าว
ห้องไหนเอ่ย
<laughs> เด็กเดินตุดบิดนะเด็กอะ
ห้องไหนใช้ได้
ที่นี่ก็จะมีห้องหลายห้องให้ เลือกแช่ได้ครับ เป็นครอบครัวได้ แล้วก็แนะนำว่าอย่าแช่เกิน ห้านาที สิบนาที เพราะว่าขนาดผม ผู้ใหญ่ยังขึ้นมายังเวียนหัวเลยครับ
จะตาดำ
ตัวแช่กันเด็กก็แช่ด้วยได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมาก
เด็กๆต้องอาบน้ำก่อนนะ
อ่า โอ้โห มาแล้วครับ เตรียมพร้อม โอ้โห พร้อมสุดเลยครับ วันนี้เจอน้ำไม่ได้เลยครับ
แก้ผ้าเลยนะ
ผมส่องข้างล่างไม่ได้เลยครับ ไม่งั้น ช้างน้อยโผล่เลยครับ
เซนเซอร์นะคะป๊าป๊าส่องรองเท้าด้วยค่ะ
<laughs> เซนเซอร์นะครับ ครับผม โอเค ลุย เดี๋ยวเจอกัน บีจีปิดกล้อง ทำไงเอามือปิดกล้อง เป็นไงครับหลังจากแช่น้ำอุ่น
สบายดีค่ะ
ไม่สบาย <laughs> เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเล่าเล่าจริง
ผมมึนหัวครับ
มันมันหัว
ๆอ๋อมันเป็นน้ำแร่ไง ตอน
ใช่แต่ผมเวียนหัว
เออมันจะเวียนหัวหน่อยก็หนูเล่นแช่นานอ่ะใช่ไหม ป้ายังเป็นเลย
เมาผมเมา
เมาเลยเหรอ
เมาน้ำพุ
เมาน้ำน้ำแร่เหรอ โอเคโอเคโอเค
เปล่าน้ำไปแล้ว
ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ
อ่าพอเราแช่น้ำพุร้อนเสร็จนะครับ เราก็เดินทางมาในตัวเมือง มาที่พัก
ค่ะเป็นคือ
ชื่อ Carpenter นะครับ ก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากแล้วก็
ชอบห้องด้วยครับ
ครับสถานที่ก็อบอุ่นครับแล้วก็ตกแต่งได้สวยเนาะที่นี่เนาะ
เออมันมัน ครับ มันก็มัน
แล้วมีร้านมีร้านคาเฟ่ในที่ที่พักด้วย
ใช่ครับแต่มันเต็มแล้วครับไม่ได้กินแล้ว
แต่มันเต็มแล้วอ่าก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เสริมนิดนึงนะครับ ที่พักที่นี่ก็ราคาประมาณ พันสองร้อยนะครับ ได้ห้องที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ดีมากๆครับที่นี่ ส่วนตัวผมชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าตกแต่งได้อบอุ่นดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมเล่น A E I O U อยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้กำลังงงอยู่นะครับตอนนี้ผมติดใจ A E I O U อยู่นะครับ
อ่าใช่ครับ ก็หลังจากเรากินข้าวเสร็จก็เด็กเด็กก็ชวนเล่น เอ ไอ โอ ยู เพราะว่าตอนนี้เขาชอบหนังเรื่อง
แต่พี่เกม
Squid Game นะครับ ก็พื้นที่ใหญ่มากที่นี่ วิ่งกันสนุกเลยครับ
มา มากับสำหรับ A I O U เลยครับ
<laughs> มีเซมีเซ
มาเล่น
เอไอ โอ ยู ปึ้งตาย A I O U
มาตายแล้ว ป๊าป๊าเร็ว ป๊าป๊าหันหน้ามาหน่อยดิ
A E I O U A I O U
ไป